สบายดีสุผู้สุคน วันนี้ก็แม่น้องเกดก็ทอดจักจั่นเด้อจ้า
จั่น
มาเด้อ เอฟซีสุผู้สุคน จักจั่นนำแม่น้องเกดเด้อจ้า แซ่บๆ ด้วยกันเด้อจ้า
แซ่บ
แซ่บบ่อ้าย มีแจ่วเผ็ดนำพี่น้อง มีผักกระโดนนำกิน มาเลยจ้า จักจั่นมีแต่ตัวแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีไหม สบายดีเร็ว สบายดี ทูจ้าเร็ว กินจักจั่นพี่น้อง
จั่น
จักจั่นว่าสิ ไอเดกินจักจั่นว่าสิ มาเลยจ้า กินจักจั่นน้องเกดเลยจ้า เอาเลย จั่น ตัวแม่ พวก มาแล้วจ้า ถ้ากินกับข้าวก็กระโดด ตัวแม่ เอาเด้อ เอาเด้อ เอาไว้มันกินเนี่ย ไปนี่เดี๋ยวไปน้ำปะ แม่น้องเกดกินข้าวกับบ่แซ่บพี่น้อง ไอเด่นก็เซาไข้ว่าเนี่ย ไข้เนี่ย มื้อนี้ก็ไข้แล้ว มื้อนี้ กินหยังบ่แซ่บพี่น้อง เป็นหวัด เป็นไอ เห็นไหม โอ้ย เหี่ยหมดแล้ว เพิ่นเย็นน้ำให้แม่ โอ้ย มานั่งกินข้าวเลย นั่งลง เอาบ่ข้าวนี่ โดยนี่ กินแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้แม่เอาให้นี่ บ่ลิ้นนะ ไปประตูนะ บ่ลิ้นนะ บ่ลิ้นนะ มาแล้วจ้า พวกอาจารย์เป็นน้องเกด เอา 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 บังเขา เอฟซีค่ะ มาหาแม่ มาหาแม่ ไว้หาแม่ เห็นมันนั่งไว้ เบิ่งไก่น้อยไปแถว อาจจะดื้อนะ อาจจะดื้อนะ อาจจะดื้อ ดื้อแฮงพี่น้อง ไป ไป ไปให้ไก่น้อยกินน้ำไป อย่าลิ้น อ่ะ อยากสิกินไก่กินนะ เอา ไปให้เบิ่งน้องเด้อ เบิ่งน้องเด้อผม เต็มถ้วยพี่น้อง เอาน้ำให้น้องกินน้ำ ไก่น้อยพี่น้อง เอาน้ำให้น้องกินน้ำเนาะ ไป โย้ย เอากระจอกเลยน้องแล้ว เอา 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 ตุ๊จ้า พี่มานั่งถือตุ๊จ้าแล้ว พี่มานั่งถือตุ๊จ้าแล้ว พี่น้อง บังกล้องพี่น้องเลย ไม่สิหายเลย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย สิเหยาะได้ผู้แห้งพี่น้องเอ้ย ดื้อสุดเลย แดดส่องมาบาดพี่น้อง เงินแดดส่องมาได้บาดนี่ มาเด้อ เอฟซี สุขุสุคน นั่งไปนั่งแดดส่องมากิน กินลิ้นเฮาวันนี้อิ่มข้าวแล้วพี่น้อง เออ ยัง ไอ มาจ้า แซ่บ พ่อจะบอก แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ไอ้แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่เนี่ย พอเลย พอเล่นเลย พอลิ้นเด้อเด็ดสองแล้วพี่น้อง <laughs> ต่อ อ๋อ ไม่อยากกับแม่ อ๋อกินนี่ อายเพิ่นได้อายแขกได้นะ สองแล้ว หัวแก้วน่ะ แพงแน่กูอ่ะแพงแน่ จ้ะว่า กินจิกกะจันเด้อจ้าว่าได้ไหม ว่าได้ไหมเด็กกินจิกกะจันเด้อจ้า มากินน้ำอายเด้อเนี่ย กินจิกกะจันน้ำไอเดดเด้อ พอไหม อ้าวมาเลยเป็นเสียงเด้บัง ไปเล่นไหมไปเล่นไหม เด้เด้เด้นั่งลงนั่งลง ตู้จ้าเลยตู้จ้าฮะ ดูพี่น้องสุดเลย ได้ลูกสาวบ่รู้ซำนี้ นักเกะยังบ่รู้ซำนี้ นักเกะอยู่น้อยสบาย ให้กินหยังก็กินบ่รู้ อันนี้ แน่เพิ่นบ่กินเพิ่นบ่เอาแล้วเลือกอย่างหั่น อันนี้ กินข้าวมากินข้าวไปแซ่บ กินไข่ก็สบาย ไปน้องเด้อ แล้วยูไอ้ผม ไข่ พี่น้องมา แอบพี่น้องทีนี้ ให้ หัวนอกพื้น ดื้อแฮง บ่ได้ใจกันนอนพื้นงุยตึ้งพี่น้อง บ่ได้ใจเพิ่นกะ พี่น้อง เมื่อยหาแล้วก็มาหาแม่มัน จะได้เงินไปซื้อด็อกบัดนี้ แม่ด็อกหัว จะได้แม่พาไปเนาะ แม่ถ่ายคลิปแล้วโหลดคลิปแล้วมาไปเนาะ ซื้อด็อกเนาะ ซื้อด็อกเนาะ อ่ะ กินก่อน กินจั่นก่อน กินจั่นแซ่บกว่าจั่นค่ะ จักจั่น พอมามื้อแลง พ่อไปติดมื้ออื่น พ่อเรียนสิไปติดจักจั่นมื้ออื่น อ้ายสิไปบ่ อ้ายไปบ่ ไปนำพ่อฮะ อ้ายสิไปติดจักจั่น คลิปนี้ก็แม่น้องเกดก็สิลาไปเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า ขอบใจ FC ทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งน้องเกด ที่เข้ามาติดตามแม่น้องเกดด้วยจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สบาย